สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปพิเศษนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะ เป็น ปกติคลิปที่ผมเคยทดลองยิงไกลสุดที่เข้าเป้านะครับ เข้าเป้าแต่เป้าใหญ่นะครับ ที่ระยะ หกสิบ เมตรนะครับ วันนี้ผมจะขยับไปที่ระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เป็นจริงๆการมายิงระยะไกลแบบนี้มันมันมันวางผลไม่ได้นะครับ แต่ว่า วัตถุประสงค์ก็คือว่าผมอยากจะรู้ว่าในระยะร้อยเมตรเนี่ยลูกกระสุนหนังสติ๊กเรายิงถึงไหม อาจจะถึงหรืออาจจะไม่ถึงหรืออาจจะเลย ก็ไม่รู้เพราะว่าการยิงไกลขนาดนี้ครับมันมันมันมองไม่เห็นลูกกระสุนตกนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมายิงที่ระยะประมาณร้อยเมตรนะครับ สิบสี่ก้าวของผมก็ประมาณสิบเมตร ดังนั้นผมจะนับก้าวทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับโดยประมาณนะก็เกินร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เป้าที่ผมจะยิงวันนี้เป็นเป้านี่นะครับเป็น ศาลาไม่ใช่ศาลาเป็นกระต๊อบเถียงนานะ ถ้าบ้านผมก็เรียกเถียงนา ภาคกลางอาจจะเรียกกระต๊อบที่พักอะไรเงี้ยกลางทุ่งนะ ถ้า ลูกกระสุนมันโดนได้ยินเสียงนั่นแสดงว่าในระยะร้อยเมตรมันยิงถึง นะครับ ยิงถึงยิงได้แต่แต่ไปหวังความแม่นไม่ได้ คลิปนี้เป็นการทดลองในระยะร้อยเมตรครับว่าหนังสติ๊กมันยิงถึงไหมแค่นั้นเองนะครับ อ่ะลองดูนะครับร้อยเมตร ให้ดูเป็น กระต๊อบนะครับเป็นกระต๊อบนะ กระต๊อบนี่ใหญ่นะครับใหญ่นะ ผมจะเริ่มนับ จากถนนนะครับยิงเข้ามานะ ที่ระยะร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็ไปหนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ หกเจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบเดี๋ยวผมนับไปเรื่อย ยิงสิบลูกกระสุนนะครับ อ่าโดนครับ อ่าครับโดนครับ อ่าโดนครับ โดนครับ โดนครับ เฉียดครับ อ่าเฉียดครับ ได้ยินเสียงครับ โอ้โดนเต็นท์ครับโดนเต็นท์ อ่าครับระยะระยะหนึ่งร้อยเมตรประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าก็ ลูกกระสุนยิงถึงครับยิงเกินยิงไกลเกินด้วยเกินหนึ่งร้อยเมตร นี่เห็นไหมครับ ยิงได้เลย โอ้โดนเต็นท์ครับดังตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเต็นท์มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูลูกกระสุนตรงบริเวณเต็นท์นะครับว่า เราจะหาเจอไหมนะครับมันเข้าช่องนะเข้าช่องตรง ตรงเขาเรียกคานกับขื่อครับมันก็เลยไม่โดนนะ อันนี้เป็นเอ่อเต็นท์ที่บอกเมื่อกี้นะครับที่ดังตุ๊บตุ๊บอ่ะ เดี๋ยวเราหากระสุนกันครับว่าเราจะเจอไหมนะ โดนเต็นท์อยู่หลายลูกนะ ยังมีรอยอยู่เลย เดี๋ยวผมลองพยายามหาลูกเหล็กดูนะครับว่าจะเจอไหมนะ โอเคครับเมื่อกี้ ก็พยายามหาแล้วครับหาแล้วนะครับไม่เจอนะ ยิงมาครับลูกกระสุนบางลูกเนี่ยมันมันโค้งต่ำลงมานะครับโค้งต่ำลงมานะครับตามช่องเนี้ยนะ สุดท้ายมันมาโดนเต็นท์นี้นะครับได้ยินเสียงโดนเต็นท์อยู่ประมาณสองสามลูกดังตุบๆนะ แต่หากระสุนไม่เจอนะครับ แล้วก็ โดนโดนนะครับโดน กระต๊อบเนี่ยโดนแน่ ระยะหนึ่งร้อยเมตรยิงได้เลยครับถึงครับ เกินด้วยซ้ำนะเพราะว่า ผมได้ยินเสียงลูกกระสุนบางลูกเนี่ยเลยเลยกระต๊อบแล้วก็ไปตก กระแทกได้ยินเสียงกระแทกน้ำดังตึบนะครับดังตึบเลยนะครับแสดงว่าหนังสติ๊กที่ระยะหนึ่งร้อยเมตรนี่ ยิงถึงครับยางที่ผมใช้เป็นยางเขียว ศูนย์จุดหกห้า นะฮะ ยิงถึงได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับ หวังผลไม่ได้นะครับยิงระยะไกลร้อยเมตรเนี่ยมันมัน บอกว่าหนังสติ๊กไปโหยิงแม่นมากนะครับยิงแม่นมากแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเมตรนะยิงแม่นนะจริงๆเป็นไปไม่ได้ครับยังไงก็เป็นไปไม่ได้หนังสติ๊ก ถามว่ามันมีโอกาสโดนไหมมันมีโอกาสแต่ว่า ความแน่นอนนะมันเป็นไปได้ยาก ถ้าโดนที่ระยะแปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเมตรนี่ โอ้ไม่รู้ว่าจะยิงกี่ครั้งแล้วครับคงจะตัดต่อคลิปเอาเฉพาะจังหวะตอนที่โดนมาให้ดูมันถึงจะรู้ว่าโดนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มาพิสูจน์ยิงสนุกสนุกขำๆให้ดูเพื่อนๆดูครับว่าจริงๆแล้วหนังสติ๊กระยะหนึ่งร้อยเมตรมันยิงถึงอยู่แล้วนะครับยิงถึงนะ อ่าที่ที่มันมีปัญหาว่าเราไม่รู้ว่าถึงไม่ถึงตอนแรกเนี่ยเพราะว่า มันมองไม่เห็น วิถีกระสุนที่มันตกตำแหน่งที่มันตกเพราะว่ามันไกลระยะไกลหนึ่งร้อยเมตรเรามองไม่เห็นแน่นอน ดังนั้นผมก็เลยมาใช้เป้าเป็นกระต๊อบนะครับสังกะสีเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นเราจะได้รู้ว่า มันโดนนะมันจะได้ยินเสียงนะครับยิงยิงมาก็โดนนะครับโดนโดน โอเคนะครับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้นะครับสนุกสนุกขำๆไร้สาระ <laughs> ไม่มีสาระนะครับคลิปนี้ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกครับสวัสดีครับ